การตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนไม่ได้ยากอย่างที่คิด คลิปนี้จะเผยสูตร SMART Goal ที่ทำให้คุณเปลี่ยนความฝันเป็นแผนปฏิบัติได้จริง พร้อมกับนิสัยเล็กๆ ที่เสริมพลังการลงมือทำทันที คุณจะได้เรียนรู้วิธีเริ่มก่อนคนอื่น สร้างความได้เปรียบเหนือใคร และเห็นผลลัพธ์ที่เปลี่ยนชีวิต ทั้งด้านความสำเร็จและประสิทธิภาพการทำงานทุกวันอย่างไม่น่าเชื่อ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคิดใหญ่ ช่องแห่งบทความซึ่งสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นแหล่งรวมพอดแคสต์ดีๆ ที่จะนำพาทุกท่านมุ่งสู่ความสำเร็จ และการตื่นรู้ในทุกสถานการณ์นะครับ มีนักผจญภัยคนหนึ่งชื่อว่าลีโอ เขาเกิดมาในดินแดนที่เต็มไปด้วยป่าเวทมนต์และภูเขาไฟลุกโชติช่วง ลีโอมีความฝันอยากไปถึงยอดหอคอยวิเศษ ซึ่งอยู่สูงเหนือเมฆ ทุกคนในหมู่บ้านบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ลีโอเชื่อมั่นว่า ถึงแม้จะยากเขาก็จะไปให้ถึง วันหนึ่ง เขาเริ่มเดินทางพร้อมแผนที่เก่าที่ไม่ชัดเจน และกระเป๋าที่เต็มไปด้วยความหวัง แต่หลังจากผ่านภูเขาสูงและแม่น้ำสายเล็กที่ไหลเชี่ยว เขากลับพบว่าตัวเองหลงทาง ไม่รู้ว่าจะไปต่อทางไหนดี และความฝันที่เคยสว่างกลับมืดมน ในตอนนั้นเขาเจอกับผู้เฒ่าผู้หนึ่งที่อาศัยอยู่ในป่ามายาวนาน ผู้เฒ่าพูดว่า หากอยากไปถึงยอดหอคอย ลีโอต้องเรียนรู้วิธีแปลงความฝันของตัวเองให้เป็น SMART Goal ไม่ใช่แค่ฝันและหวังลมๆแล้งๆ ความฝันคือการอยากไปยอดหอคอย แต่ SMART Goal จะเปลี่ยนฝันนั้นเป็นเป้าหมายที่ชัดเจน วัดผลได้ ทำได้จริง มีความเกี่ยวข้องและจำกัดเวลา ผู้เฒ่าชี้ให้ลีโอเห็นว่า หากเขาเขียนเป้าหมายแบบ SMART เขาจะรู้ว่าต้องเริ่มจากตรงไหน ต้องเตรียมอุปกรณ์อะไร ต้องฝึกทักษะอะไร และมีเส้นทางที่จะไปถึงอย่างเป็นขั้นตอน ไม่ใช่เดินหลงอยู่ในป่าโดยไม่มีทิศทาง ลีโอจึงลองแบ่งความฝันของเขาเป็นเป้าหมายเล็กๆ เขากำหนดว่าภายใน1 เดือนเขาจะข้ามสะพานล่องหนให้ได้ แม้สะพานจะหายวับไปกับสายหมอก ต้องใช้สมาธิและความแม่นยำสูง แต่เมื่อเขาฝึกทุกวันและวัดความสำเร็จด้วยการข้ามได้ครบ10 ครั้งโดยไม่ล้ม เขารู้สึกว่าก้าวแรกสำเร็จแล้ว ลีโอพบว่าการแบ่งความฝันออกเป็นขั้นตอนแบบ SMART มีข้อดีมาก เขาไม่รู้สึกท้อเหมือนตอนแรก เพราะมีตัวชี้วัดที่ชัดเจน ทุกครั้งที่ฝ่าฟันอุปสรรค เขาจะรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ และไปต่อได้ ข้อเสียคือการสร้าง SMART Goal ต้องใช้เวลาและความคิดอย่างรอบคอบ ไม่สามารถรีบเร่งได้ และบางครั้งต้องปรับเปลี่ยนเป้าหมายเล็กๆ เมื่อพบว่ามีปัจจัยที่ไม่คาดคิด ในอีกเหตุการณ์หนึ่ง ลีโอต้องเผชิญกับมังกรยักษ์ที่ปกป้องสะพานเหนือแม่น้ำไฟ หากเขาไม่วางแผนและมี SMART Goal เขาจะไม่รู้ว่าจะจัดการอย่างไร แต่เพราะเขาแบ่งภารกิจเป็นขั้นตอน เขารู้ว่าต้องฝึกใช้โล่ป้องกันไฟ ฝึกหลบหลีก และใช้เวลาฝึกวันละหลายชั่วโมง เขาไม่เพียงเรียนรู้ทักษะ แต่ยังเรียนรู้คุณค่าของการมีเป้าหมายที่ชัดเจน การต่อสู้กับมังกรเปรียบเสมือนความท้าทายในชีวิตจริง หากเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน เราจะมีกลยุทธ์ในการเอาชนะอุปสรรค ลีโอยังได้เรียนรู้สิ่งย้อนแย้ง เมื่อครั้งหนึ่งเขาได้รับสมบัติทั้งหมดตามฝัน แต่กลับรู้สึกว่างเปล่า เพราะไม่ได้มีเป้าหมายที่ชัดเจน เขาได้ทุกสิ่ง แต่ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร นี่คือบทเรียนสำคัญว่า เพียงฝันและได้ทุกสิ่งไม่เพียงพอ การมี SMART Goal ช่วยให้ความสำเร็จไม่ว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความหมายและทิศทาง เคล็ดลับที่ลีโอเรียนรู้คือ การแบ่งฝันออกเป็นเป้าหมายเล็กๆ ที่ชัดเจน วัดผลได้ ทำได้จริง มีความเกี่ยวข้องกับความฝันหลัก และกำหนดเวลาที่ชัดเจน เหมือนการปีนขั้นบันไดของหอคอยวิเศษ ทุกขั้นคือความสำเร็จที่มองเห็นและวัดได้ การมีเป้าหมายชัดเจนทำให้ทุกความพยายามมีค่า และแรงจูงใจไม่หมดง่าย ในที่สุดลีโอสามารถปีนหอคอยวิเศษได้สำเร็จไม่เพียงเพราะความสามารถทางร่างกาย แต่เพราะเขาแปลงความฝันให้เป็น SMART Goal และทำตามอย่างเป็นขั้นตอนทำให้เขาเข้าใจว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากการวางแผน ลงมือทำและปรับตัวตามผลลัพธ์ ความสำเร็จแบบนี้ยังช่วยให้เขาใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ร่ำรวยทั้งประสบการณ์ ความรู้สึก และความสุขใจ เรื่องราวของลีโอแสดงให้เห็นว่า การแปลงความฝันเป็น SMART Goal เปรียบเสมือนการเดินบนสะพานล่องหน ต้องมีความชัดเจนในแต่ละขั้นตอน ต้องฝึกฝนและมีการวัดผล ถ้าไม่มี SMART Goal เราอาจได้ทุกอย่างตามฝัน แต่รู้สึกว่างเปล่า เพราะขาดทิศทางและความหมาย การแปลงความฝันเป็นเป้าหมายที่ชัดเจน ช่วยให้ชีวิตทุกด้านดีขึ้นทำให้ความสำเร็จเป็นจริงและมีค่า ลีโอเรียนรู้ว่าการแปลงความฝันเป็น SMART Goal ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่คุ้มค่า เพราะทุกขั้นตอนเต็มไปด้วยบทเรียนและความหมาย ทุกความพยายามมีผลลัพธ์ และทุกความสำเร็จทำให้ชีวิตสมบูรณ์ขึ้น เหมือนปีนหอคอยวิเศษจากขั้นแรกจนถึงยอดสุด ทุกก้าวที่ทำอย่างมีเป้าหมาย สะท้อนผลลัพธ์จริง ที่ทำให้เขาเติบโต และมีชีวิตที่ร่ำรวยและเต็มไปด้วยความหมาย เช้าวันหนึ่ง มีหญิงสาวชื่อว่ามีนา เธอตื่นขึ้นมากับความรู้สึกเหนื่อยล้าและท้อแท้กับชีวิตเดิมๆ งานที่ทำอยู่ไม่ก้าวหน้า เงินเดือนพออยู่รอดแต่ไม่เคยเหลือเก็บ เธอเคยฝันอยากมีธุรกิจของตัวเองและชีวิตที่มั่นคง แต่ฝันนั้นดูไกลและไม่ชัดเจน เธอสงสัยว่าตัวเองจะทำได้จริงหรือ คุณจะให้ความกลัวคุมชีวิตไปอีกนานแค่ไหน วันนั้นมีนาได้พบกับโค้ชชีวิตคนหนึ่ง ที่แนะนำให้เธอลองใช้ SMART Goal ควบคู่กับ Habit Stacking การตั้งเป้าหมายแบบ SMART จะช่วยให้ความฝันชัดเจน วัดผลได้ ทำได้จริง มีความเกี่ยวข้องกับชีวิตและมีระยะเวลาที่ชัดเจน ส่วน Habit Stacking คือการสร้างนิสัยใหม่ โดยวางต่อกับนิสัยเดิมที่ทำเป็นประจำ ทำให้การลงมือทำไม่ยากและต่อเนื่อง มีนาเริ่มต้นด้วยการเลือกเป้าหมายชัดเจน เธอต้องการมีธุรกิจออนไลน์ที่สามารถสร้างรายได้เสริมเดือนละ 30,000 บาทภายใน 6 เดือน เธอแบ่งเป้าหมายนี้ออกเป็นขั้นตอนเล็กๆ เช่น สัปดาห์ที่ 1 ต้องสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์ สัปดาห์ที่ 2 ต้องสร้างเนื้อหาและโปรโมทออนไลน์ เธอวาง Habit Stacking โดยเชื่อมต่อกับกิจวัตรเดิม เช่น หลังดื่มกาแฟเช้าทุกวัน เธอจะใช้เวลา 30 นาทีในการวางแผนและเขียนคอนเทนต์ทันที ในฤดูแรกเหมือนฤดูหว่านเมล็ด เธอเริ่มลงมือทำทุกวันแม้จะเหนื่อยและเห็นผลช้า เธอถามตัวเองอยู่เสมอว่า ถ้าไม่เริ่มวันนี้แล้วเมื่อไหร่จะเริ่ม คุณอยากใช้ชีวิตแบบเดิมไปอีกนานแค่ไหน การลงมือแม้เป็นเรื่องเล็กและยากในตอนแรก คือการหว่านเมล็ดพันธุ์ของความสำเร็จ ฤดูที่ 2 คือฤดูรดน้ำ มีนาติดตามผลทุกวัน ปรับวิธีทำตามผลลัพธ์ เช่น การโพสต์เนื้อหาไม่ได้ยอดวิวตามที่ตั้งใจ เธอปรับรูปแบบการสื่อสาร ทดลองใช้ช่องทางใหม่ ทำให้ทุกวันเต็มไปด้วยการปรับปรุงและเรียนรู้ เธอเริ่มเห็นยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น และยอดขายเริ่มเข้ามา แม้ยังไม่มากแต่เธอรู้ว่าทุกวันคือความก้าวหน้า และทุกนิสัยที่เธอต่อยอดจาก Habit Stacking ทำให้เธอทำงานต่อเนื่องโดยไม่เหนื่อยล้าเหมือนครั้งก่อน ฤดูที่ 3 คือฤดูเก็บเกี่ยว หลังจากผ่านไป 6 เดือน มีนาสามารถสร้างรายได้ตามเป้าหมาย และสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือ เธอไม่ได้แค่ได้เงิน เธอได้สร้างระบบนิสัยที่จะทำให้ความสำเร็จต่อเนื่อง เธอรู้สึกมั่นคงและเต็มใจที่จะตั้งเป้าหมายใหม่และต่อยอดธุรกิจ การทำงานตาม SMART Goal ควบคู่ Habit Stacking ทำให้เธอมีความสุขในการลงมือทำทุกวัน และความสำเร็จไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยหรือโชคช่วย แต่เกิดจากการวางแผนที่ชัดเจนและลงมือทำต่อเนื่อง ข้อดีของแนวทางนี้ชัดเจน มันทำให้เป้าหมายชัดเจน และสามารถวัดผลได้ ทำให้เราไม่หลงทางและไม่เสียเวลา ขณะเดียวกัน Habit Stacking ทำให้การลงมือทำต่อเนื่องง่ายขึ้น และสร้างผลสะสมเป็นวงจรบวก ข้อเสียคือ การเริ่มต้นต้องใช้เวลาและความตั้งใจสูง ต้องวางแผนให้เหมาะสมและติดตามผลสม่ำเสมอ หากละเลยอาจทำให้การสร้างนิสัยไม่เกิดผล แต่ความอดทนและความสม่ำเสมอเป็นกุญแจสำคัญ มีนายังตระหนักอีกว่า การทำตาม SMART Goal ควบคู่ Habit Stacking ส่งผลต่อความร่ำรวยในชีวิตจริง ไม่ใช่เพียงเงินทอง แต่รวมถึงเวลา ความสุขและความมั่นคง เธอเริ่มตื่นเช้ามาด้วยแรงบันดาลใจ แทนที่จะท้อแท้เหมือนก่อนหน้านี้ เธอรู้สึกควบคุมชีวิตได้และพร้อมลงมือทำต่อเนื่องทุกวัน เรื่องราวของมีนาแสดงให้เห็นว่า หากคุณอยากเปลี่ยนชีวิต การสร้างเป้าหมายที่ชัดเจน และต่อยอดด้วยนิสัยประจำวันเป็นวิธีที่ได้ผลจริง คุณจะให้ความกลัวคุมชีวิตไปอีกนานแค่ไหน ถ้าเริ่มลงมือทำวันนี้ เพียงแค่เล็กน้อยแต่ต่อเนื่องและวัดผลได้ คุณก็สามารถเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นได้เหมือนมีนา เหมือนฤดูหว่านเมล็ดที่ต้องรดน้ำจนเติบโต ความสำเร็จไม่ได้มาในทันที แต่เป็นผลลัพธ์จากความพยายามต่อเนื่องและมีเป้าหมาย ทุกฤดูกาลที่มินาผ่านไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นกระบวนการของการสร้างชีวิตที่มั่นคง และเต็มไปด้วยคุณค่า การตั้ง SMART Goal ทำให้เธอเห็นทิศทาง และวัดความก้าวหน้าได้ การต่อยอดด้วย Habit Stacking ทำให้ทุกวันเต็มไปด้วยความก้าวหน้า แม้เริ่มจากการกระทำเล็กๆ แต่เมื่อสะสมเป็นเวลาหลายเดือน จะเกิดผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง ความสำเร็จและความร่ำรวยจึงไม่ใช่เรื่องโชค แต่เกิดจากการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง มีแผนชัดเจน และอดทนรอผลลัพธ์ตามฤดูกาล กลางคืนในเมืองที่เต็มไปด้วยแสงไฟนีออน มีชายหนุ่มชื่อว่าโอ๊กนั่งอยู่หน้าโต๊ะทำงาน แสงจากคอมพิวเตอร์สะท้อนบนหน้าตาเขา มือกำดินสอแน่น เขากำลังมองตารางเป้าหมายที่เขาเขียนไว้ SMART Goal ของเขาเป็นเป้าหมายรายเดือนเกี่ยวกับธุรกิจเล็กๆ ที่เขาพยายามสร้างมาหลายปี ทุกตัวเลข ทุกขั้นตอน ถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจน แต่คืนนี้เขารู้สึกกดดัน ความคาดหวังจากตัวเองและจากคนรอบข้างทำให้ใจเต้นแรงเหมือนกำลังวิ่งอยู่ในอุโมงค์มืด โอ๊กลองย้อนดูความคืบหน้าแต่พบว่ามีหลายวันที่ไม่ได้ทำตามแผน เขารู้สึกผิดหวัง มือที่กำดินสอแน่นเกือบปล่อยลงโต๊ะ แต่เขาจำได้ว่าการติดตามผลอย่างต่อเนื่องคือกุญแจสำคัญ ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการตั้งเป้าหมายเพียงครั้งเดียว แต่เกิดจากการสังเกต ปรับปรุง และแก้ไขอย่างสม่ำเสมอ เขาเริ่มจดบันทึกใหม่อย่างใจเย็น สร้างตารางติดตามผลรายวันและรายสัปดาห์ ทุกขั้นตอนถูกประเมินด้วยตัวเอง เขาเริ่มเห็นว่าผลลัพธ์ไม่ใช่ตัวเลขเพียงอย่างเดียว แต่เป็นความรู้สึกและความคืบหน้าที่เกิดขึ้นจริง การติดตามผลอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้เขารู้ว่าเขากำลังไปถูกทางหรือไม่ และสามารถปรับแนวทางเมื่อเจออุปสรรค ข้อดีของการติดตามผลชัดเจน โอ๊กรู้สึกควบคุมชีวิตและเป้าหมายได้มากขึ้น ลดความกังวลว่าจะหลงทางหรือเสียเวลา ข้อเสียคือ บางครั้งทำให้รู้สึกกดดันเกินไป เพราะทุกวันต้องประเมินตัวเองและเผชิญกับความล้มเหลวชั่วขณะ แต่สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะหากไม่ติดตามผล ความสำเร็จที่เคยตั้งใจอาจเลือนลอยเหมือนแสงไฟที่ดับไปชั่วขณะ โอ๊กลองใช้เคล็ดลับเล็กๆ เช่น การตั้งระบบแจ้งเตือน การสรุปผลทุกสัปดาห์ และการให้รางวัลเล็กน้อยเมื่อทำสำเร็จ แม้เพียงเล็กน้อย แต่สร้างความรู้สึกมีค่าและสร้างแรงจูงใจให้ดำเนินต่อไป เขายังสังเกตว่าเมื่อบันทึกอารมณ์และความคิดลงไปด้วย การติดตามผลไม่ใช่เรื่องของตัวเลข แต่เป็นเรื่องของความรู้สึกและทิศทางชีวิต ภาพหนึ่งที่ติดอยู่ในใจเขาคือ มือที่กำดินสอแน่นและเกิดปล่อยลงโต๊ะ แสงไฟจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ค่อยๆ สว่างขึ้น เหมือนสัญญาณเตือนว่า เขายังมีเวลาแก้ไขและปรับปรุง ความรู้สึกนี้ทำให้โอ๊คเข้าใจว่า การติดตามผลอย่างต่อเนื่องไม่ใช่เรื่องที่เครียด แต่เป็นเครื่องมือที่ทำให้ฝันของเขาเป็นจริง เขาเริ่มมองเห็นผลลัพธ์จากการติดตามอย่างต่อเนื่อง ลูกค้าสนใจธุรกิจมากขึ้น ยอดขายเพิ่มขึ้น และเขาเริ่มวางแผนสำหรับขั้นตอนถัดไปได้ชัดเจน ไม่เพียงแต่ตัวเลข แต่ยังรวมถึงความมั่นใจและแรงจูงใจ การติดตามผลช่วยให้เขาเปลี่ยนการลงมือทำเป็นพฤติกรรมที่ต่อเนื่อง และทุกครั้งที่บันทึกความคืบหน้า เขารู้สึกถึงพลังที่ขับเคลื่อนชีวิต ยามเช้าแสงแดดหลอดผ่านหน้าต่างส่องบนหน้ากระดาษ ตารางติดตามผลเต็มไปด้วยเครื่องหมายถูกและตัวเลขความคืบหน้า โอ๊กรู้สึกถึงความสำเร็จเล็กๆ ที่ต่อเนื่องเหมือนฤดูกาลที่หว่านเมล็ด พอถึงฤดูรดน้ำ เขาเห็นการเจริญเติบโตและในฤดูเก็บเกี่ยว เขาได้รับผลลัพธ์ที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรม การติดตามผล SMART Goal อย่างต่อเนื่อง ช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้นจริง และผลลัพธ์สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามและการลงมือทำต่อเนื่อง เรื่องราวของโอ๊กแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า การติดตามผล SMART Goal อย่างต่อเนื่องไม่ใช่เรื่องยุ่งยากหรือซับซ้อน แต่ต้องใช้เวลาและความตั้งใจ มันทำให้เป้าหมายชัดเจนการปรับตัวง่ายขึ้น และลดความเสี่ยงที่จะหลงทาง คุณจะปล่อยมือจากความฝันไปอีกนานแค่ไหน แค่เริ่มติดตามผลทุกวัน แม้เพียงเล็กน้อย ความสำเร็จจะเริ่มเกิดขึ้นในชีวิตจริง และทุกก้าวที่คุณบันทึกจะสะท้อนการเติบโตและความมั่งคั่งที่แท้จริง มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าไมค์ เขาเป็นนักลงทุนมือใหม่ ที่ตั้งเป้าหมายอยากสร้างเงินออมให้ได้หลักล้านภายใน 3 ปี เป้าหมายดูชัดเจนและสมเหตุสมผล เขาเริ่มวางแผนอย่างรอบคอบ ลงมือทำตามแผนเดือนต่อเดือน แต่หลังจากผ่านไปไม่กี่เดือน ไมค์พบว่าตัวเองไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่ตั้งใจ บางเดือนรายได้ไม่ถึงเป้า บางครั้งต้องใช้เงินฉุกเฉิน สิ่งที่เคยคิดว่าง่าย กลับกลายเป็นเรื่องยุ่งยาก คนส่วนใหญ่ในสถานการณ์นี้มักคิดว่า ต้องยึดติดกับแผนเดิมและทำต่อไปจนกว่าจะสำเร็จ เขาคิดว่าถ้าเลิกตอนนี้แสดงว่าแพ้ นี่คือกับดักทางความคิดที่มักทำให้หลายคนท้อและล้มเลิกเป้าหมาย แต่จริงๆ แล้ว การยึดติดกับแผนเดิมโดยไม่ปรับเปลี่ยนเมื่อเงื่อนไขเปลี่ยน เป็นความผิดพลาดเชิงละตะ เพราะเป้าหมายคือสิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้น ไม่ใช่แผนที่เราวางไว้ การรีเซ็ตเป้าหมายเมื่อหลุดจากแผน คือการใช้ตรรกะในการประเมินสถานการณ์และปรับวิธีทำให้เหมาะสมกับความเป็นจริง ไมค์เริ่มทำสิ่งแรกคือ สังเกตข้อมูลอย่างเป็นระบบ เขาบันทึกรายได้ รายจ่ายและเวลาที่ใช้ แล้วเปรียบเทียบกับเป้าหมายเดิม เขาพบว่าการลงทุนบางช่องทางให้ผลตอบแทนช้ากว่าที่คาดไว้ แต่บางช่องทางทำให้เขามีรายได้มากกว่าที่คิด ถ้าเขายังยึดติดกับแผนเดิม เขาจะเสียเวลาและเสียโอกาส ขั้นตอนต่อมาคือการตั้งคำถามเชิงละตะว่า เป้าหมายเดิมยังสอดคล้องกับความเป็นจริงหรือไม่ และต้องปรับแผนอย่างไร การรีเซ็ตเป้าหมายไม่ได้หมายความว่าเป้าหมายล้มเหลว แต่คือการปรับให้เส้นทางไปสู่เป้าหมายชัดเจนและเป็นไปได้มากขึ้น ไมค์ปรับแผนโดยย่นระยะเวลาให้เหมาะสม แบ่งเป้าหมายเป็นส่วนย่อย และเพิ่มช่องทางสร้างรายได้อื่น การปรับเปลี่ยนนี้ทำให้เขาเห็นทิศทางชัดขึ้นและทำงานได้ต่อเนื่อง ข้อดีของการรีเซ็ตเป้าหมายชัดเจน มันทำให้เราไม่เสียเวลาและพลังงานไปกับวิธีที่ไม่เกิดผล ลดความเครียดและความรู้สึกหมดแรง ข้อเสียคือ บางครั้งเราต้องยอมรับว่าบางแผนหรือความตั้งใจเดิมไม่เหมาะ และต้องเผชิญกับความผิดหวังชั่วขณะ แต่สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะหากไม่ติดตามผล ความสำเร็จที่เคยตั้งใจอาจเลือนลอยเหมือนแสงไฟที่ดับไปชั่วขณะ ไมค์ลงใช้เคล็ดลับเล็กๆ เช่นการตั้งระบบแจ้งเตือน การสรุปผลทุกสัปดาห์ และการให้รางวัลเล็กน้อยเมื่อทำสำเร็จ แม้เพียงเล็กน้อย แต่สร้างความรู้สึกมีค่าและสร้างแรงจูงใจให้ดำเนินต่อไป เขายังสังเกตว่า เมื่อบันทึกอารมณ์และความคิดลงไปด้วย การติดตามผลไม่ใช่เรื่องของตัวเลข แต่เป็นเรื่องของความรู้สึกและทิศทางชีวิต ภาพหนึ่งที่ติดอยู่ในใจเขาคือ มือที่กำดินสอแน่นและเกือบปล่อยลงโต๊ะ แสงไฟจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ค่อยๆ สว่างขึ้น เหมือนสัญญาณเตือนว่า เขายังมีเวลาแก้ไขและปรับปรุง ความรู้สึกนี้ทำให้โอ๊คเข้าใจว่า การติดตามผลอย่างต่อเนื่องไม่ใช่เรื่องที่เครียด แต่เป็นเครื่องมือที่ทำให้ฝันของเขาเป็นจริง เมื่อไมค์ปรับเป้าหมาย เขาเริ่มเห็นความก้าวหน้าในแต่ละวัน แม้บางครั้งยังมีอุปสรรค แต่เขาไม่หลงทางและไม่ท้อถอย การรีเซ็ตเป้าหมายทำให้ความสำเร็จเป็นจริงเพราะทุกขั้นตอนมีการประเมิน ปรับปรุงและทำซ้ำอย่างเป็นระบบ ตรรกะชัดเจนบอกว่า การปรับเป้าหมายไม่ได้ทำให้ล้มเหลว แต่เป็นวิธีที่ทำให้เราประสบความสำเร็จเร็วขึ้นและมั่นคงกว่าเดิม เรื่องราวของไมค์แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า การรีเซ็ตเป้าหมายเมื่อหลุดจากแผนคือเครื่องมือที่สำคัญสำหรับชีวิตจริง ไม่ใช่ทางลัด แต่เป็นการใช้ตรรกะและเหตุผล เพื่อทำให้ทุกความพยายามเกิดผลลัพธ์ ความสำเร็จและความมั่งคั่งเกิดจากการลงมือทำอย่างชาญฉลาด ไม่ใช่การยึดติดกับแผนที่ไม่เหมาะสม การใช้ SMART Goal ร่วมกับ Time Blocking เป็นแนวทางการบริหารเวลาและการตั้งเป้าหมาย ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและการบรรลุเป้าหมายส่วนบุคคล โดย SMART Goal คือการตั้งเป้าหมายที่มีลักษณะเฉพาะ specific วัดผลได้ measurable สามารถทำได้ achievable สอดคล้องกับความสำคัญ relevant และมีกรอบเวลา time bound
ส่วน Time Blocking คือการจัดสรรช่วงเวลาของวันให้กับกิจกรรมต่างๆ อย่างมีระเบียบ เพื่อเพิ่มความมุ่งมั่น และลดการเบี่ยงเบนจากเป้าหมายที่ตั้งไว้
ข้อดีของการใช้ SMART Goal ร่วมกับ Time Blocking 1. เพิ่มความชัดเจนในการทำงาน การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และการจัดสรรเวลาสำหรับแต่ละกิจกรรม ช่วยให้เรารู้ว่าเราควรทำอะไรและเมื่อไหร่ 2. ลดการเบี่ยงเบนจากเป้าหมาย การมีกรอบเวลาที่ชัดเจน ช่วยลดการเสียสมาธิและการทำงานหลายอย่างพร้อมกัน หรือ multitasking 3. เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน การจัดสรรเวลาให้กับกิจกรรมที่สำคัญ ช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น 4. ช่วยในการติดตามความก้าวหน้า การมีเป้าหมายที่วัดผลได้ และการจัดสรรเวลา ช่วยให้เราตรวจสอบความก้าวหน้า และปรับปรุงแผนการทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ข้อเสียของการใช้ SMART Goal ร่วมกับ Time Blocking อาจขาดความยืดหยุ่น การมีกรอบเวลาที่ตายตัวอาจทำให้ยากต่อการปรับตัวเมื่อมีสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น 2. อาจเกิดความเครียด การพยายามทำตามแผนอย่างเคร่งครัด อาจทำให้เกิดความเครียดและความรู้สึกกดดัน 3. อาจไม่เหมาะกับทุกคน บางคนอาจพบว่าแนวทางนี้ไม่เหมาะกับสไตล์การทำงานของตนเอง เคล็ดลับในการใช้ SMART Goal ร่วมกับ Time Blocking 1. ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและเป็นจริง ใช้หลัก SMART ในการตั้งเป้าหมายเพื่อให้มีความชัดเจนและสามารถวัดผลได้ 2. จัดสรรเวลาให้เหมาะสม แบ่งเวลาในแต่ละวันให้เหมาะสมกับกิจกรรมที่ต้องการทำ โดยคำนึงถึงความสำคัญและความเร่งด่วนของแต่ละงาน 3. ปรับแผนตามสถานการณ์ ยืดหยุ่นและปรับแผนเมื่อมีสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เพื่อไม่ให้แผนการทำงานเสียหาย 4. ติดตามความก้าวหน้า ตรวจสอบความก้าวหน้าเป็นระยะระยะเพื่อประเมินและปรับปรุงแผนการทำงานให้ดียิ่งขึ้น ผลกระทบต่อความสำเร็จและความร่ำรวย การใช้ SMART Goal ร่วมกับ Time Blocking สามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และการบรรลุเป้าหมายส่วนบุคคล ซึ่งส่งผลต่อความสำเร็จและความร่ำรวยในระยะยาว โดยการมีเป้าหมายที่ชัดเจน และการจัดสรรเวลาที่เหมาะสม ช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ การเปลี่ยนแปลงชีวิต การใช้ SMART Goal ร่วมกับ Time Blocking สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริง โดยช่วยให้เรามีทิศทางที่ชัดเจนในการทำงาน และการบรรลุเป้าหมายส่วนบุคคล การมีแผนการทำงานที่ดี และการจัดสรรเวลาที่เหมาะสม ช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ ตัวอย่างจากวรรณกรรม ในวรรณกรรมหลายเรื่อง เช่น แฮร์รี่ พอตเตอร์ ตัวละครหลักต้องตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และจัดสรรเวลาในการฝึกฝนเพื่อเอาชนะอุปสรรคต่างๆ การมีเป้าหมายที่ชัดเจน และการจัดสรรเวลาอย่างมีระเบียบ ช่วยให้เขาบรรลุเป้าหมาย และเอาชนะอุปสรรคได้ การใช้ SMART Goal ร่วมกับ Time Blocking เป็นแนวทางที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และการบรรลุเป้าหมายส่วนบุคคล โดยการมีเป้าหมายที่ชัดเจน และการจัดสรรเวลาที่เหมาะสม ช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้
ข้อดีของการใช้ SMART Goal ร่วมกับ Time Blocking 1. เพิ่มความชัดเจนในการทำงาน การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และการจัดสรรเวลาสำหรับแต่ละกิจกรรม ช่วยให้เรารู้ว่าเราควรทำอะไรและเมื่อไหร่ 2. ลดการเบี่ยงเบนจากเป้าหมาย การมีกรอบเวลาที่ชัดเจน ช่วยลดการเสียสมาธิ และการทำงานหลายอย่างพร้อมกัน 3. เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน การจัดสรรเวลาให้กับกิจกรรมที่สำคัญ ช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น 4. ช่วยในการติดตามความก้าวหน้า การมีเป้าหมายที่วัดได้ และการจัดสรรเวลา ช่วยให้เราตรวจสอบความก้าวหน้า และปรับปรุงแผนการทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ข้อเสียของการใช้ SMART Goal ร่วมกับ Time Blocking 1. อาจขาดความยืดหยุ่น การมีกรอบเวลาที่ตายตัว อาจทำให้ยากต่อการปรับตัว เมื่อมีสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิด